ปันคุณทีวี
โลเทสโลเทสโลเทส สวัสดีและสวีดัตแต่ยังไม่ราตรีสวัสดิ์นะครับเพราะว่าวันนี้ขอทำอาหารให้เด็กๆกินกันนำเสนออีกหนึ่งเมนูนะครับวันนี้จะทำ เกี๊ยวน้ำนะให้ปันผลกับน้องมีคุณได้กินกันนะตั้งน้ำรอไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาห่อเกี๊ยวตอนนี้หมักหมู หมูก็หมักกับพวกน้ำมันหอยแล้วก็ เครื่องปรุงเล็กน้อยแล้วก็แช่ตอนนี้แช่อยู่ในตู้เย็นละนะครับตอนแล้วก็ตอนนี้เราจะมาทำ น้ำซุปนะทำน้ำซุปรอไว้เลย ตั้งไฟทิ้งไว้เลยนะเพราะว่าขั้นตอนนี้น่าจะนานพอสมควร นี่ใส่เกลือเข้าไป อ่ะใส่ไปรอไว้เลยครับตั้งทิ้งไว้เลย พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็ ใส่นี่เข้าไปเลยครับนี่ ชิมแล้วก็ปรุงรสกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีแค่กระเทียมนะวันนี้ ผักไม่มี เนื้อน้ำใสเลยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมดูนะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อันนี้เบาไฟเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราหมักหมูรอไว้แล้วนะนิดนึง จัมโบ๊ะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ พักไว้นี่แหละน้ำซุปมีแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวกลับมาดูตอนห่อเกี๊ยวแล้วก็ตอนผสมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ
ไหมตรงกลาง
ต่อไปนะครับเราจะให้เด็กๆมีส่วนร่วมนะครับจะให้มาห่อเกี๊ยวกันนะนี่อันนี้สาธิตให้เขาดูละทำเป็นถุงเงินนะถุงเงินตามแบบฉบับสไตล์บ้านเรา <laughs> อ่ะลองดูเลยมาช่วยกันได้นะหนึ่งแผ่นวางที่อุ้งมือเลย นี่นะนี่ผมเตรียมนี้เอาแล้วก็ตักเนื้อหมู นั่นแหละแล้วทำไงใส่น้ำเลยนะ ใช่นั่นแหละเอาเลย
น้ำมา ปึ๊บ
สี่ด้านสี่ด้านนี่
สีได้เลย
อย่าไปใส่เยอะจัดถ้าใส่เยอะจัดแล้วเดี๋ยวมัน ห่อไม่ได้นะ เอาปลายนิ้วเนี่ยล้างมือสะอาดก่อนทำนะแล้วก็ นี่ ทาอย่างนี้นี่
หนูได้แล้ว
ขอเตี่ยแซงคิวก่อนเอาเลยแล้วก็ทำตามที่หนู ทำเมื่อกี้ ทาเลยครับ อย่าไปทาจนแฉะมากนะ แล้วก็ เอาหัวชน นี่ทำเป็นรูปเกงในอ่ะ หรือเขาควายก็ได้หรือสามเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่เลย
มันคล้ายๆสามเหลี่ยม
นี่เห็นไหม มันคล้ายๆสามเหลี่ยมใช่ไหมนี่สามเหลี่ยม แล้วสังเกตดูอย่าให้มันมีเปิดด้านข้างนะ โชว์ที่โชว์เอาให้สวยงาม
อ่า
<laughs> ไม่เป็นไรฝึกนะถ้าเกิดว่ามันอ้าเราก็ใช้น้ำเนี่ย แปะไม่ให้มันเกิด ช่องนะ นั่นแหละนี่สามเหลี่ยม ไหนหนูโชว์ที่ นี่สามเหลี่ยมใช่ต่อไปเอาน้ำแปะที่มุมทั้งสองด้าน แปะที่มุมสองด้าน
แล้วก็เอามา ติดตรงนี้
ใช่แล้วนั่นแหละเอามาแปะเลย
แล้วก็ทางหน้า
นั่นแหละ
แบบนี้
ใช่แต่สังเกตดูด้วยอย่าให้มันมีรู
ก็ได้
<laughs> มันมีรูมันมีช่องแล้วเดี๋ยว มันจะทำให้ เนื้อหมูที่เราใส่เข้าไว้เนี่ยมันแตก นะนี่ถ้าเกิดว่ามัน
แตกใส่หน้า
เราก็ใช้น้ำ
ใช่ไหม
ไม่แต่มันก็แตกอยู่ในหม้อ เลอะไปเลยไม่เป็นรูปแบบ ได้แล้วสวยไม่สวยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเขาโดนน้ำแล้วเนี่ยมันก็กระจายกระจายอ่อนปวกเปียก แต่ที่เราห่อเขาไว้เนี่ยเพื่อให้มันกินง่ายๆนะ เต็มคำนี่เดี๋ยวทำใส่ใหญ่เลย เอาเราเตรียมน้ำแล้วนะ เอาเลย เราจะได้รู้ว่าฝีมือใคร
ฝีมือหนูคนเดียว
<laughs> ไม่ใช่ฝีมือใครที่แบบว่าแตกไง นี่
เอา เท่านี้ ใช่ไหม
ใส่เลย นั่นแหละ ตั้งใจทำเลยเห็นไหมได้หลายตัวละ
ขาดนิดนิด
อืม
ดู
ทำต่อไปเลยนิดเดียวจะหมดแล้ว มาให้กำลังใจพี่ปันเหรอครับ หรือว่าอยากกิน อยากกินเปล่า ไม่ชอบเหรอแล้วคุณเป็นอะไรที่แปลกมาก
เพราะมีคุณอะกลัวในเพราะมีคุณกลัวกินขี้มือหนู
ว้ายกินที่มือได้ไงเราเดี๋ยวไปลวกเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะ เขาล้างมือเรียบร้อยแล้วกินเปล่ากินเปล่าเดี๋ยวทำให้กิน
หนูอยากลองทำมั่ง
โอ้โหอยากลองทำบ้างอ่ะ
ลูกกินเอง
เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะครับสองพ่อลูกเดี๋ยวดูซิว่าจะแตกไหมไอตัวสุดท้ายเนี่ยแตกแน่นอน <laughs> ฝีมือปันผล ไม่เป็นไรลองดูแล้วกันนะครับ ไปเลยครับตั้งน้ำแล้วลวกแล้วก็กิน แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ มันพืชไปเล็กน้อยนะ เพื่อไม่ให้มันติดกันน้ำเดือดแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ไปใส่ของมี ปันผลไปก่อนดูที่ว่าไส้จะแตกไหม <laughs> นี่ค่อยๆใส่นะ นี่ใส่ทีหน่อยทีหน่อยแล้วก็ค่อยๆช้อนขึ้นมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกัน นี่ก็คือสภาพที่เรา ได้ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คแล้ว เนื้อหมูสุกแป้งสุกโอเคพร้อมที่จะ ตักขึ้นมาพักนะครับแล้วก็พอเด็กๆเรียนออนไลน์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมานั่งกินแล้วก็ค่อยตักราดเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรนั้นนะ คอยติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ปันคุณทีวี